ใครที่เล่นกองหน้านะครับ ต้องแย่งบอลเก่งด้วย เพราะถ้าเราสามารถแย่งบอลเก่งนะครับ เราก็จะมีโอกาสทำประตูได้มากขึ้น จากภาพนะครับ เราก็จะเห็นว่า กองหน้าเนี่ยก็จะอยู่แถวๆเนี้ย แล้วเราก็จะเห็นกองหลังส่งไปส่งมา ไปซ้ายบ้างขวาบ้าง ซึ่งถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ใครที่เล่นกองหน้าแล้วอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ ห้ามอยู่นิ่งนะครับ ห้ามวิ่งเหยาะๆนะครับ ไปวิ่งเอาบอลมา ไปแสดงให้โค้ชเห็น แสดงให้ผู้ชมเห็น แสดงให้ตัวเราเองเห็นนะครับว่าเราอยากได้บอลจริงๆ เราอยาก แย่งบอล เราอยากได้บอลมาทำประตูนะครับ ไม่ใช่วิ่งไปมา กลายเป็นว่า วิ่งไล่แปะอย่างเงี้ย เราก็ทำประตูได้ยากนะครับ กว่าเพื่อนจะส่งบอลมามาให้อย่างเงี้ย เออ บางทีแบบคู่ต่อสู้เก่ง เราแทบไม่ได้บอลเลยถูกไหมครับ คู่ต่อสู้ไป ยิงประตูเราจนพรุนอย่างเงี้ย เราแทบไม่ได้บอลเลยอย่างเงี้ย นั่นคือสาเหตุเลยนะครับว่า เราห้ามอยู่นิ่ง ไปวิ่งแย่งบอล ไปไล่บอลมา ยกตัวอย่างสถานการณ์นะครับ ตอนนี้นะครับ บอลอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ง่ายมากเลยครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปแย่งเลย วิ่งตรงๆไปเลย ทีนี้เนี่ย หลายคนก็เคยทำแล้วถูกไหม พอวิ่งไปปุ๊บเขาก็ส่งบอลไปให้ตำแหน่งอื่น ให้คนอื่น เราก็เหมือนกับเล่นลิงชิงบอลนะครับ แล้วก็กลายเป็นลิง แล้วก็ แบบ รู้สึกท้อใจถูกไหม ผมก็มีวิธีแก้นะครับ พอเราวิ่งเข้าไปแล้วอ่ะ เราต้องการแย่งบอลคนมีบอลถูกไหม แต่เราก็รู้ตัวเองถูกไหมครับ เราก็มีประสบการณ์ เราก็มีประสบการณ์ว่าพอวิ่งไปแล้วอ่ะ เขาก็จะส่งให้ไม่คนซ้ายก็ขวาเนี่ยแหละ ส่งให้อีกคนนึงอ่ะ เราก็เดาไว้เลยนะครับ ว่าเขาจะส่งให้ใคร คาดการณ์ด้วยนะครับ เดาไว้เลยนะครับ ว่าคนไหนมีโอกาสได้บอล ซึ่งผมจะใบ้ให้ง่ายๆนะครับ คือคนที่อยู่ใกล้ๆ แล้วว่างๆ สองอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเกิดพร้อมกันเนี่ย คนนั้นน่ะมีโอกาสได้บอลสูงมาก โอเคไหมครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆแล้วว่าง คู่ต่อสู้คนไหนนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆและว่างคนมีบอลเนี่ย คนนั้นน่ะมีโอกาสได้บอล ซึ่งจากสถานการณ์จากภาพตรงนี้นะครับ เราก็เห็นว่า คนเนี้ย มีโอกาสได้บอลมากหรือน้อยครับ มากถูกไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าว่างอยู่ใกล้ด้วย กับอีกคนนึงเป็นไงครับ อยู่ใกล้ก็จริง แต่ว่ามีคนประกบอยู่ มีเพื่อนเราประกบอยู่ เป็นไงครับ โอกาสได้บอลก็น้อยลง เราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าพอเราวิ่งเข้าไปหาคนมีบอลน่ะ คนมีบอลน่ะ จะส่งบอลให้ใคร เพราะฉะนั้นถ้าเขาเห็นทำท่าจะส่งบอล หรือว่ายึกยักนิดนึงนะครับ ให้เรารีบโต้ตอบเปลี่ยนทิศทางทันทีเลย แล้วไปแย่งคนที่เราคาดการเอาไว้นะครับ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องฝึกความคล่องตัว ฝึกวิ่งกลับตัวเปลี่ยนทิศทาง วิ่งหลบกรวยอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอามาใช้ตรงนี้แหละนะครับ เอามาใช้ในสถานการณ์นี้ แต่ถ้าเกิดเขามีความสามารถเอาตัวรอดดี เขาทำชิ่ง เราไม่สามารถแย่งเขาได้ เราก็ไม่เสียหายถูกไหม เพราะอะไรครับ เพราะเรายังมีเพื่อนคอยช่วย มีกองกลางตัวรุก กองกลางตัวรับ มีกองหลัง มีผู้รักษาประตู มีหลายชั้นเลยถูกไหมครับ ดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องเสียหาย นี่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับทีมมาก การที่เราไปไล่บอลนะครับ แต่มันก็มีข้อหนึ่งที่ควรระวัง คือความฟิตเรื่องของพละกำลังถูกไหม เราวิ่งบอลวิ่งไล่บอลด้วยความเร็วอ่ะ เขาใช้พลังงานเยอะถูกไหม เออ มันก็จะเหนื่อย ก็จะเมื่อย มันก็จะล้า นั่นคือสาเหตุนะครับว่าทำไมเราต้องฝึกความฟิต ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเหยาะๆรอบสนาม หลายๆรอบ และฝึกวิ่งสปีด หลายๆรอบ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะวิ่งเร็วๆนะครับ ก็ไปเลยนะครับ วิ่ง ห้าสิบ เมตร สปีดนะครับ เร็วสุดๆนะครับ สามถึงห้ารอบ พัก ห้า นาที แล้วก็วิ่งวนไป สามถึงห้ารอบ ซึ่งถ้าเกิดใครมือใหม่นะครับ ก็อาจจะ สามถึงห้า รอบก็พอ แต่ถ้าเกิดใครมีแรงเหลือนะครับ ก็ต่อได้อีกก็โอเคนะครับ ก็ดูว่าร่างกายตัวเองไหวไหม เรื่องของความฟิตนะครับ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำสม่ำเสมอ อาจจะไม่ใช่ทุกวันนะครับ แต่เราจะต้องทำด้วยความสม่ำเสมอ เช่น สัปดาห์ละ สามครั้ง สามถึงสี่ ครั้ง แบบนี้นะครับ จะวันไหนไม่รู้แหละ แต่ในหนึ่งสัปดาห์ต้องทำอย่างน้อย สาม ครั้ง แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเรารู้สึกล้า รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ กินน้อยหรือเปล่า นอนพักผ่อนเพียงพอไหม ทุกอย่างนะครับ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เกิดจากตัวนี้แล้วจึงเป็นอย่างนี้นะครับ มันเกิดจากหลายๆส่วน บางทีที่เราแบบรู้สึกเหนื่อย รู้สึกไม่ฟิตนะครับ อาจจะเป็นเพราะเรานอนดึกมาหลายวันก็ได้ เราลองเปลี่ยนเป็นนอนให้ไวขึ้นนะครับ นอนสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็อาจจะช่วยได้ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เล่นกองหน้า จำไว้เลยนะครับ กองหน้าสมัยนี้ ไม่ใช่ยิงประตูอย่างเดียว รอรับบอลยิงประตูอย่างเดียวนะครับ ไปไล่บอลมา อยากได้บอล แสดงให้ทุกคนเห็นนะครับว่าฉันอยากได้บอล ฉันอยากได้บอลมายิงประตู ฉันอยากให้ทีมฉันชนะ ไม่ใช่แค่คิดในใจนะครับ ลงมือทำวิ่งไปเลย ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราเต็มที่กับมัน อะไรที่พลาดไปก็แก้ไข โอเคไหมครับ หวังว่าทุกคนจะเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข และเป็นกองหน้าที่ดี สามารถพาทีมไปสู่ชัยชนะได้ โอเคไหมครับ